สวัสดีนะครับ พบกับ EP นี้เราจะมาต้อนรับตรุษจีนกัน นะครับ ด้วยน้องสิงโต เอาแบบง่ายๆเนาะทำแล้วก็เอาไปรับลูกค้าได้ด้วย อันนี้ครูทำให้ดูครูใช้เป็นสีแดงนะ แต่ว่าเล็บที่ครูจะเอามาทำเนี่ยก็เป็นสีเหลือง จริงๆเราจะใช้สีอื่นก็ได้นะครับ จะไปใช้สีน้ำเงิน สีเขียวเป็นพื้นก็ได้ เนาะทำวิธีเดียวกันหมดเลย เราจะลงสีเหลืองเนี่ยนะครับ เราจะลงทั้งหมด 2 รอบเนาะ ลงให้เต็มเล็บไปเลยนะ ไม่ต้องเผื่อไว้นะครับ เนี่ยลงไปเลยเต็มๆ สีเหลืองที่ครูใช้อยู่ตอนนี้คือเบอร์ 16 นะครับ มันจะเป็นเหลืองที่มีความอมส้มหน่อยๆนะ คราวนี้เราเข้าอบไปแล้วอะเราเตรียมสีขาวเบอร์ 1 ไว้เลย แล้วเราก็จะใช้พู่กันเส้นเล็กหน่อยที่เป็นเหมือน short liner อย่างเงี้ยครับ หัวมันจะเรียวเล็กแหลมๆเลย นะครับ เตรียมหยอดไปเลยเห็นไหมครูก็จะหยอดไว้ใช้ไม่ต้องเยอะนะครับ ก็แต้มลงไปสักประมาณ 1 หยด เนี่ยประมาณนี้ เนาะ จะใช้สี paint ก็ได้นะครับ แต่ว่าครูใช้สีตัวนี้ก็กำลังดีแล้วนะครับ คราวนี้สิ่งแรกที่เราจะต้องทำคือเราจะ mark จุดลูกตาก่อนนะครับเนี่ยครูจะ mark จุดไว้อยู่ 2 จุดเล็กๆ เพื่อกะระยะว่าปลายตาของมันจะอยู่ประมาณไหน แล้วครูก็จะเริ่มวาดกรอบ นะครับ กรอบเนี่ยเราไม่ต้องไปห่วงสวยมากนะ มันจะเลอะมันจะอะไรนิดหน่อยเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บงานนะครับ ค่อยๆวาดตัวกรอบ
แตะเลยนะ ไม่ต้องดันลง แตะเอานิ้วลูบ ค่อยๆลูบ
ตีโค้งค่อยๆโค้งนะครับ
ค่อยๆลูบไปด้านข้างทีละข้าง ดึงออก ดึงออกนะ
เนี่ยเราค่อยๆเอาสีขาวมาเติม
ลงนะ
วาดไปเรื่อยๆให้มันออกมาเป็นทรงดวงตา ดวงตาเนี่ยของสิงโตอ่ะมันจะไม่ออกมาเป็นแนวกลมเนาะ
ต้อง
มันจะออกมาเป็นเหมือนสามเหลี่ยมครับ วาดให้มีความหนาเลยนะครับ เราค่อยๆเก็บ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำอีกข้างหนึ่งเนาะ พอทำอีกข้างหนึ่งอ่ะ พยายามทำให้มัน มีความหนาใกล้เคียงกัน มีทรงใกล้เคียงกัน แต่อาจจะไม่ได้เป๊ะ 100% นะ อย่างสมมติว่าครูเป็นคนถนัด มือขวาอย่างเงี้ย ครูก็จะวาดฝั่งขวาสวยกว่า พอครูไปวาดมือซ้าย มันก็จะไม่สวยเท่าฝั่งขวานะครับ ส่วนไหนที่ขาดเติมไปเลยนะครับ เราค่อยๆเติม ค่อยๆเก็บ เรายังไม่ได้อบตอนนี้ เนาะ
แปะตรงไหนดี
เนี่ยค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ คราวนี้เราก็จะมาวาดส่วนตาข้างใน
แปะ
นะครับ
ใช่
เป็นกรอบเดียวกันแต่ว่าไซส์เล็กลงมาตัวนี้เราจะถมทึบไปเลย
อ๋อ
นะครับ เพราะฉะนั้นค่อยๆทำตัวนี้นี่เวลาช่วงตรุษจีนจะมีคนมาให้ครูทำตัวนี้เยอะมากนะครับ
เดี๋ยว อย่างเงี้ย
อันนี้จะเป็นช่องในตา เวลาเราจะวาดพวกซูเปอร์ฮีโร่ก็ทำคล้ายๆกันได้เลย นะครับ ค่อยๆฝึกใช้พู่กันไปมันก็จะเริ่มคล่อง นะครับ ปึ๊บ ถมให้เต็มเลยนะครับ ถมขาวให้เต็มเลย หลังจากนั้นเราจะมาวาดตรงช่วงโค้งขอบตาล่างนะครับ คิ้ว แล้วก็ปาก
เจอ
เนี่ยครูจะเริ่มจากส่วนที่มันหนาที่สุดก่อนนะครับ แล้วมันจะ วาดง่าย เนาะ ตัวนี้มันจะเป็นตัวทางโค้ง วิ่งมาไปจนถึงตรงจมูก แต่ว่ามันจะไม่ชนกันนะครับ เนี่ย ทำแค่นี้
ทั่ว
สองข้าง อาจจะไม่ตรงกันไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวเรามีเจลอีกตัวหนึ่ง
ไม่ทั่ว
ช่วยบังให้นะครับ ให้ใกล้เคียง
น่าจะถูไม่ทั่ว
อืม
ดูจาก รูปการแล้วน่าจะถูไม่ทั่ว
ที่จริงมันต้องมีลายมาฝั่ง
มาคราวนี้เราก็จะมาทำปากตรงปากเนี่ยมันจะโค้งตรงกลางก่อน เพราะฉะนั้นแต้มถมไปเลยตรงกลาง
แต่มันถูไม่ทั่ว
เห็นไหมครับแล้วเราก็ค่อยไล่ไป
เอง ถ้าคู่
แต่ว่าถ้าเป็นไซส์เล็บ
มันก็จะยิ่งยาก
นะครับ ก็ต้องวาดตามให้มันใกล้เคียงกับขนาดของไซส์เล็บ ด้วยเนาะ มีมุมปากเล็กน้อย
ใช่เราเอาไป
อย่างนี้ เห็นไหมครับ
นะ
คราวนี้วาดคิ้ว
แปะให้มันเป็นลายของเราเองเลย
ใช่ผมก็ว่างั้น
เราก็ไม่ต้องสนใจ
คิ้วก็เหมือนเดิมไม่ต้องอะไรมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไป
อืม
ถมด้วยเจลยิปซัม
เรา ก็ดึง
นะครับ ครูเรียกมันว่าเจลยิปซัมนะ
ไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวจะเห็นว่าลักษณะจะเป็นยังไง
ทำให้มันพอดีพอดีไม่ต้องเยอะเกินไปไม่ต้องน้อยเกินไป
นะครับ
แต่ถ้าอย่างของครูเนี่ย
คราวนี้เราก็ทำอีกฝั่งหนึ่งให้โค้งตามลงมา
มันเป็น เล็บใช่ไหม เรามองปุ๊บเราก็จะรู้ว่าอ๋อโอเคประมาณนี้นะ
เนี่ยตรุษจีนบางทีหลายคนหาสติกเกอร์ แต่สติกเกอร์กับตัววาดอย่างเงี้ยมันก็ความสวยก็ไม่เหมือนกันนะครับ ประมาณแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาเข้าอบไปได้เลย นะครับ คราวนี้เราจะมาแต่งแต้มตัวข้างในก่อนนะครับ ที่เป็นลูกตายังไม่ต้องไปห่วงเรื่องของคิ้วขาวๆ จมูกขาวๆ อะไรอย่างเงี้ย พื้นมันเป็นสีเหลืองครูก็เลยเอาตาขอบตาเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ตาข้างในก็จะเป็นสีดำ เนาะ ถ้ามันเป็นพวกสีเข้มๆอย่างเช่นน้ำเงินอย่างเงี้ยครับ เวลาเราจะวาดเลยอะ วาดสีที่เป็นขอบตาเลยอะมันจะไม่ค่อยเห็น เพราะว่าพื้นมันเข้ม
อันนี้ง่าย
ครูก็เลยต้องใช้สีขาวอะมาช่วย
ง่าย
นะครับแต่อย่างสีเหลืองเนี่ย
น่าใช้
จริงๆถ้าไม่ลงพื้นขาวก็ได้ แต่ว่าเราทำตามระบบ ของมันมันก็จะสวยหน่อยนะครับ สีแดงมันก็จะคมเข้มชัดหน่อย ค่อยๆลงแต้มสีแดงไปเรื่อยๆนะครับ ทยอยเติมแดงไปตรงขอบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
เอ้ยครูก็ได้อยู่ดี ลายมั่วๆสวย นี่
ก็สวยอยู่
เอาแค่รู้
พยายามอย่าให้มันเลยหรือว่าเลอะ
เอาแค่รู้วิธี
มากนะครับ ให้มันอยู่ภายในสีขาวของมันแบบง่ายๆอย่างเงี้ยครับ ค่อยๆเก็บ รายละเอียดนะครับ แล้วก็เริ่มทำอีกข้างหนึ่ง
ใส่อะไรต่อคะเอาไปค่ะ
ตรงที่เลอะๆตรงขอบไม่ต้องไปสนใจมัน เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บ นะครับ เดี๋ยวจะ มีวิธีสอนการเก็บงานด้วยนะครับ เราปล่อยไปเลอะๆอย่างนี้ไม่ได้ บางคน เลอะนิดนึงเช็ดเลย สังเกตครูไม่เช็ด ครูปล่อยไปเลย นะครับ ปล่อยไปเลย เรามีวิธีเก็บงานอย่างอื่น นะครับ ไม่ต้องไปห่วงว่ามันเลอะมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
สวย
เสร็จแล้วเราก็ทาขอบค่ะ เนี่ยเห็นปะ
งามจัง
พอเราลงตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะอบก่อนนะครับ
ลายฟอย แต่เผื่อพี่เบียร์ทำมันต้องทำไม่ได้ มีอุปกรณ์
แล้วเดี๋ยวเราก็จะ
ไม่ได้
เติมสีถัดมานะครับ สีถัดมาก็คือจะเป็นสีดำที่อยู่ข้างในเป็นลูกตา
ดูสวย
นะครับ
เนียนเป็นลาย
มันจะเป็นกรอบสีดำแล้วก็จะเป็นลูกตาดำข้างใน เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้สีดำ นะครับ เบอร์ 5 แต้มนิดเดียวพอนะ ไม่ต้องแต้มเยอะ สังเกตเนาะครูไม่เปลี่ยนผู้กันเลย ใช้ผู้กันอันเดียวตลอดงาน เช็ดผู้กันแล้วก็เริ่มเอาสีดำมาวาดขอบ วาดไม่ต้องใหญ่มากนะครับ มันเป็นขอบตาข้างใน เพราะฉะนั้นมันต้องเล็กกว่าขอบสีแดงแน่นอนอยู่แล้ว เนาะ พอเราได้ขอบแล้วเราก็จะเริ่ม มาวาด ตรงกลางด้วยเนาะ ถมตรงกลางไปด้วยให้มันเป็นลักษณะลูกตา
อันนี้เป็นแบรนด์ของคุณเบียร์หรือเปล่าคะใช่ไหม
อย่างเงี้ยเห็นไหมแล้วเราก็จะถม
ซื้อ
ใช่ครับ
โอ้ยธุรกิจดี
ทำอีกฝั่งเลยนะครับทำให้มันคล้ายๆกัน นั้นมันก็จะเหมือนเราเห็นขอบตาขาวๆอยู่นิดเดียวคราวนี้สีเหลืองเห็นไหม สีขาวเห็นไหมเราจะใช้สีเหลืองเดียวกับสีพื้นเลยนะครับมาแต้มเก็บงานก่อน
อืม
เนี่ย นะจับขึ้นมาปุ๊บแต้มกลบไปเห็นไหมสีมันก็หายไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นบางคนทำเลอะไม่ต้องไปกลัวมันว่าโอ๊ยครูหนูทำเลอะทำไงดีนะครับ คราวนี้เราได้ตัว สีดำแล้วเราก็ต้องมาจุดแต้มเป็นเขาเรียกแววตา ซึ่งเราก็จะใช้สีขาวนี่แหละมาแต้มเป็นแววตาเล็กๆนะครับ
เหนื่อยเลยนะ แต่มันจะมั่ว แต่ก็ได้อยู่ แล้วมีอะไรมั่ว
เนี่ยก็จุด
แพทเทิร์น
นิดๆนะครับค่อยๆจุดเป็นก้อน
ที่เราเขียน
ของครูจะเป็นก้อนกลมอยู่ข้างในใหญ่ๆนะครับ
แต่ถ้าเป็นลายเป็นลาย ที่
อ่า
พลาดไม่ได้นะ
ใช่ อืม แต่อันนี้มันยังไม่ได้
แบบนี้
ใช่
นะครับเราก็จะอบก่อนเลย
มันยังมั่วได้
ใช่แกต้องทำงานจนถึงตีหนึ่งเที่ยงคืนตีหนึ่งแก
คราวนี้พอเราเอาออกมาเนี่ยครูแนะนำว่าให้เราเคลือบด้วยเจลเคลือบเนาะหรือ
อ้อม
multiple gel ก่อนแล้วเราถึงค่อยใช้ top ด้านนะครับเนื่องจากว่าเราลงสีไปหลายชั้นหน้ามันจะไม่เรียบดังนั้นเวลาเราลงนะครับลงให้เต็มไปเลยนะครับลงให้มีความหนานิดนึงเนาะ ถามว่าทำไมไม่ลง top ด้านเลยเพราะว่าตามันจะดูแบบ เขาเรียกว่าลายมันจะนูนๆนะแยกชั้นแยกชั้นกันอยู่นะครับ พอเข้าอบแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอา top ด้านมาลงตัวนี้จะเป็นเจลยิปซัมนะครับเนื้อมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยเอามาลงตอนลง top ด้านเรียบร้อยนะครับดังนั้นพอเราเอาออกมาแล้วเราก็ลง top ด้านต่อได้เลย
ฮะ อะไรนะ
ครับ
บอกค่ะ
อืม50
แบบนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็จะเข้าอบ แต่เดี๋ยวครูจะให้ดูก่อนมันจะมีที่เราเพิ่มเติมก็คือตรงตาเห็นตาไหมครับตามันจะเงาเงาใสๆเนี่ยเราก็ต้องเอา top เงามาทำลูกตาเฉพาะตรงโซนตาดำเนาะ โซนอื่นเราไม่ทำแต่ว่าครูใช้วิธีง่ายๆ นะครับใช้วิธีง่ายๆคือเมื่อเราได้ตัวผลงานออกมาแล้วเนี่ยตามันด้านๆเห็นไหมครับ ครูจะหยอด ลงไปเล็กน้อยอ่ะแบบใช้ปลายของท็อปเงาอะครับ แตะนิดเดียวแตะนิดเดียว เห็นไหมครับมันก็จะเงาเงานูนๆขึ้นมาด้วย ก่อนที่เราจะไปทำตัวยิปซัม แค่นั้นเอง ตามันก็จะดูใสๆ แต่ส่วนอื่นยังดูด้านๆหมดใช่ไหมครับ เห็นไหม บางทีเราใช้แค่นี้แหละของ ดูว่าเราจะใช้ยังไง คราวนี้เราใช้ตัว เขาเรียกว่าไม้จิ้มเพชรอะครับ ตรงปลายมันกลมๆ หรือถ้าใครไม่มีใช้ไม้ดอทก็ได้ นะครับ ตักมาแล้วเราก็จะทยอย ปาดคิ้วให้มันมีความหนานะครับ ตักมาเรื่อยๆ ทำคิ้วทำอะไรไปเลยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆให้มันมีความหนา เวลาซันตาคลอสครูก็ทำอย่างนี้นะ ที่เป็นแบบคิ้วซันตาคลอส หนวดซันตาคลอสอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะทำคล้ายๆกัน พอทำแล้วเช็คความหนาด้วยนะครับ ถ้าความหนาได้แล้ว เราก็เริ่มทำเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ เห็นไหม เพราะฉะนั้น ทุกจุดเลยที่เป็นพื้นขาวอะครับ มันต้องมีเลอะซ้ายเลอะขวา ดังนั้นพื้นขาวที่ว่ามันดูไม่เท่ากัน มันไม่ได้เป็นอะไรมากมาย แบบนี้ แล้วเราก็ค่อยๆ แต้ม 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 ก็จะได้เป็น เหมือน คิ้วสิงโต หางตาสิงโตอะไรอย่างเงี้ยครับ ขนสิงโตอย่างเงี้ยแต่เป็นสีขาว เนี่ยเวลาทำทีเดียวไปเลยนะครับ ตรงปากก็ทำไปเลย ตักโกยขึ้นมาเลยนะครับ พยายามทำให้มันเป็น เนื้อเดียวกัน ค่อยๆทำช่วงปาก กระปุกหนึ่งใช้ได้เยอะนะ ใช้ได้นานอยู่ อย่างเงี้ยครับ แล้วเดี๋ยวเราก็เข้าอบไปก่อนเนาะ หรือจะติดเพชรเลยก็ได้ ติด ทองเลยก็ได้นะครับ ทองเนี่ยครูใช้เป็นไข่มุกสีทองนะ โดยทำ2จุดก็คือตรงระหว่างคิ้วกับตรงจมูก นะครับ ระหว่างคิ้วกับตรงจมูก เนี่ยหยอดปุ๊บ แล้วก็หยอดปุ๊บ อย่างเงี้ยครับ จะได้อบทีเดียว ใช้เม็ดใหญ่ตรงกลางเห็นไหมครับ แล้วก็เม็ดเล็ก2เม็ดตรงจมูก มันเริ่มไหล ไหลก็ดันกลับมาก่อน
บอกไว้
นะ
เย็น
แบบนี้
วาดรูป
เนี่ยมันเริ่มไหล
ซิ่งเลยอ่ะ
ไหลก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยก่อนแล้วค่อยเข้าอบ นะครับ ครูก็จะพยายามอัดคลิปช่วงนี้คือสอนเยอะมาก ดังนั้นเวลาที่อัดคลิป เหล่านี้จะพยายามอัดให้เร็ว แล้วก็อัดหลายๆคลิปหน่อย นะครับ จะได้มีเวลาลง จะพยายามอัดมาลงเรื่อยๆ มีเทคนิคอะไรใหม่ๆเรื่อยๆ หรือเทรนด์ใหม่ๆเรื่อยๆ เทศกาลไหนอะไรใหม่เงี้ยก็จะเอามาลงนะครับ เพราะฉะนั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องครูด้วยนะครับ เนี่ย ฝากสิงโตไว้ด้วย น่ารักน่ารักนะ โอเค ขอบคุณครับ
ออกแล้วเนาะ